ดีครับพี่น้องวันนี้สิ มาสาธิตการรับเงินครับทำภารกิจของ snapbox กับ Dijitpush เป็นแอปโซเชียลตัวใหม่ ที่สามารถสร้างรายได้มื้อละ10กว่าบาทฮอดเป็นมื้อละหมื่นกว่าบาทครับ หรืออาจสิหลายกว่านั้นพี่น้องหรือขึ้นอยู่ความสามารถเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในแผนการตลาด แอปตัวนี้เป็นแอป คล้ายๆกับ Facebook Instagram พวกนี้พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ แอปตัวนี้ครับ เรียกว่าแอป snapbox คล้ายๆกับ Instagram เดี๋ยวพี่น้องคล้ายๆกัน ภารกิจของแต่ละมื้อก็คือ snapbox เขาจ้างให้มากดถูกใจคนครับ10คนหรือ10ภาพก็ได้ กดผู้ใดก็ได้อยากขายสินค้าหยังก็ได้ใครอยากขายหยังก็ขายครับ กดถูกใจ1อันนี้2 3 4 5 6ผู้ใดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ7 8 9 10 11 12 10คนเพื่อไว้13พี่น้อง แล้วก็โพสต์1ภาพ โพสต์1ภาพนี่ เอาภาพใดก็ได้เด้อครับ เอาภาพนี้ดอกผม โพสต์1ภาพ เดี๋ยวพิมพ์ข้อความเขาก็ได้ครับกดตรงนี้นะพี่น้อง เล่นผมจะเล่นเมื่อผมบ่เข้าใจภาษา อังกฤษปานใดผมจะว่า snapbox บอกผมพิมพ์ผิด เล่น snapbox สร้าง ราย ได้ วันละ10 บาทถึง วัน ละ10,000 บาท พิมพ์ก็ได้บ่พิมพ์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ พิมพ์คำบรรยายนะ นี่ครับ อยากไปเบิ่งปืนก็กดประมาณนี้ป๊อปปลอกปลาเมื่อกี้ภารกิจคือกด10คน กด10คนแล้วก็โพสต์1ภาพ เรียบร้อยพี่น้อง พอเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเราก็ไป Dijitpush ไปเข้าตรง Dijitpush Dijitpush นี่เป็นตัวเก็บสถิติ ว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็น เฮาทำภารกิจหรือยัง แต่ละมื้อคือก่อน 5 ทุ่มของแต่ละมื้อนะครับ อันหลัง 5 ทุ่มถือว่าเป็นมื้อใหม่ ตอนนี้ก็ 5 ทุ่มกว่า 5 ทุ่ม 37 พอเข้าหน้า Dijitpush ปุ๊บ เราก็มากดขีดๆ ข้างบนสามสี่เหลี่ยมสี่ขีดข้างบนซ้าย แล้วก็มากดโปรเจกต์ มากด snapbox แล้วก็กด Mission พอกดจั่งซี้ปุ๊บ มันสิมีแถบขวามือครับ มืดๆ เรากดขวามือ แล้วมันจะขึ้นว่าอัปโหลดโพสต์ 1.1 แล้วก็ไลค์โพสต์ 10/10 1/1 คือทำภารกิจครบแล้วครับ โพสต์หนึ่งรูปอย่างน้อย โพสต์หลายกว่านั้นก็ได้ กดไลค์ 10/10 คืออย่างน้อย 10/10 เดี๋ยวก็มากด Collect มันจะขึ้นคำว่า Done แล้วเทิงก็ขึ้น Success ครับ แล้วก็เข้าไปกดขีดสี่ขีดข้างบนครับ ซ้ายมือ แล้วก็ไปกด Home อย่าลืมขั้นตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ กด Home แล้วไปกดข้างแถบยาวๆ ขวามือครับ แถบยาวขวามือแล้ว มันก็จะเป็นเงินให้เราครับ แต่ละวันภารกิจ อันนี้คือลิงก์ตัวนี้บ่ได้ชวนไผเด้อพี่น้อง อย่างตัวอย่าง เอาผู้เดียว ภารกิจผู้เดียว อันบ่ชวนไผผู้เดียว เราก็สิได้ประมาณ 400 บาทครับ แต่มันให้ 40 เทื่อหรือ 40 วัน ในการทำภารกิจ กะเทื่อละ 10 กว่าบาทประมาณนี้ครับ 0.31 ดอลลาร์ นี่วันที่ 23 ก็เดี๋ยวนี้ เดือนกุมภา 2522 ครับ เวลา มันว่าเวลา 6 ทุ่ม 38 ในระบบเขาว่า ก็ให้เงินมาอีกบ้าง ให้วันละ 0.31 ดอลลาร์ ให้เฮ็ดแบบนี้บ่มีทางรวยพี่น้อง แผนการตลาดมีวิธีการให้รวยอยู่ ตัวนี้เป็นอีกอันหนึ่งผมเฮ็ดสาธิตให้เบิ่ง หากอยากให้มีได้แบบใดก็ติดต่อข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ ลิงก์ข้างล่าง แล้วก็ทักผมมา ผมสิพาเข้ากลุ่มไลน์ แล้วก็ส่งวิดีโอขั้นตอนการทำเงิน วันละหลายหลายร้อยหลายพัน วันละหลักหมื่นให้ได้ครับพี่น้อง ตอนนี้มีแผนการตลาดที่ดีๆ มาบอกพี่น้อง ภารกิจแต่ละมื้อก็ทำนี่แหละพี่น้องนี่ เห็นบ่ เคยกดขายของก็ขายไป เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป กดหาถืกใจพี่น้อง เมนูก็หลายอย่างอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ให้เบิ่งคร่าวๆ ก่อนเนาะ นี่ อยากคุยกับไผก็คุยครับ นี่ อยากกดติดตามก็กด follow อยากรู้ว่าผู้ใดกดถูกใจ 15 คนเท่าใดเนี่ยก็กดไลค์ เห็นบ่นี่ กดตรงไลค์ปุ๊บก็สิเห็นหน้าคนมาว่าไผมากดถูกใจเนี่ย ถ้าอยากติดตามเขาก็กด follow ตรงข้างปุ่มดำๆ นี่นะ ปุ่มดำๆ ถ้าจะค้นหาก็เป็นเหมือนแว่นขยาย เราก็กด ตรงค้นหานี่พิมพ์ชื่อเข้าไปครับพี่น้อง แต่เป็นชื่อภาษาอังกฤษเด้อ ตอนนี้ snapbox Dijitpush ขยายไปทั่วโลกนะครับ อยู่ประเทศใดของโลกก็สามารถโหลดได้ครับ แนะนำได้ แต่ว่าก็ต้องมีคนแนะนำด้วยพี่น้องเด้อ มันจั่งสิมีรายได้ ถ้าบ่มีคนแนะนำก็มันต้องบังคับให้ใส่นะครับ ในการสมัคร อาจจะสมัครบ่เป็น บ่มีคนแนะนำ มันขั้นตอนหลายหน่อยนิดนึง แต่ว่าก็ใส่ข้อมูลแค่ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษกับอีเมลเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจมีรายได้รายวันพี่น้อง วันละหลายร้อยถึงหลักหมื่น โอเคครับ แนะนำมาครับ ติดตามลิงก์ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ กดลิงก์ข้างล่างเข้ามาสมัครหรือทักเข้ามาครับ โอเคครับ สวัสดีครับ